โอเคครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Racer R6 นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพามาฟังเสียงท่อ AKARAPOVIC อ่า GP R6 นะครับ ก็จะบอกว่ารถเละมากเพราะว่าผ่านทางนี้เป็นทางที่ทำใหม่แล้วก็ต้องมีโคลนมีอะไรเยอะแยะมากมายนะทุกคน ก็มันจะไม่ได้สะอาดให้เห็นขนาดนั้นนะครับ จริงๆรถก็สะอาดแหละ เดี๋ยวมันผ่านเจอนงเจอน้ำมาก็เป็นงี้นะครับ ทุกคนรับสภาพไป โอเค ตัวนี้เป็นท่อ GP นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า performance ของท่อเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แบบว่าโคตรดี ผมบอกเลย ทั้งเรื่องอัตราเร่งต่างๆนะครับ เดี๋ยวแนบคลิปให้ดูนะครับ ที่ติดที่ตรงนี้นะครับ โอเคทุกคน ก็เราลืม performance หรือพูดเรื่อง performance ต่างๆนะ ก็ตัวนี้เป็นท่อจากเปิดต่างประเทศนะทุกคนท่อแท้นะครับ นี่ก็จะมี servo มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยไม่ได้ต่อ servo นะ ยิงตรงเลย แล้วจะบอกว่าเรื่อง performance เนี่ย ทั้งเรื่อง torque เรื่องอัตราเร่งเนี่ยมาดีมาก ดีทุกอย่างเลยสำหรับท่อตัวนี้ที่ผมใส่อยู่นะ ก็สำหรับใครที่กำลังแบบว่าคิดอยู่ว่าจะใส่ AKARAPOVIC ไหมดีไหมวันนี้ก็ผมบอกเลยว่าดีมากค่อนข้างขี่สนุกขี่มัน ก็แปะคลิปตรงนี้กล้องตรงนี้ไปให้แล้วกันนะเพราะว่าแบบว่า คือมันชูดรอบได้ดีแล้วก็อัตราเร่งดีทุกอย่างนะทุกคน โอเค เอาเด็กข้างไข่ไปตรงนี้ดิ โอเคตอนนี้เราจะมาฟังเสียงท่อกันนะทุกคน โอเค ไม่มีไฟออกท่อแน่นอนเพราะว่า มุมนี้มันเป็นมุมที่แบบว่า เออไม่มีรถไม่มีอะไรนะ เป็นทางผ่าน แล้วก็ตอนนี้คือแสงมันก็ค่อนข้างจะไอ้นี่ด้วยนะ เดี๋ยวเราดูองศาแล้วกัน โอเคเก้าสิบห้า Amazing my friend โอเค ก่อนก่อนที่กูจะไอ้นี่ก็ ก็เท่านี้พอ เดี๋ยวจะแนบเสียงที่ผมขี่ จากตรงนี้ไปตรงนู้นด้วยนะ แล้วก็ จะ คลิปนี้ไม่มีอะไรยาวมากมันจะมีสั้นๆนี้แหละ โอเค ก็เดี๋ยวผมแปะคลิปที่ ขี่ไปตรงนู้นให้ดูด้วย โอเค ไป จบคลิปแค่นี้แหละทุกคน โอเค บ๊ายบาย